จะต้องทำทุนประกันชีวิตเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมสำหรับคุณ พี่ใหญ่เคยได้ยินมาครับว่าหลายคนบอกว่าควรจะเป็น 5 เท่าของรายได้ ทั้งปี อันนั้นเอามาทำเป็นทุนประกัน บางคนบอกว่า 10 เท่าของรายได้ต่อปี เอามาทำเป็นทุนประกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พี่ใหญ่อยากจะบอกในคลิปนี้นะครับว่า สูตรสำเร็จจากที่หลายๆ คนเขาบอกต่อๆกันมา มันก็ดี แต่ว่ามันจะดีสำหรับตัวเราแต่ละคนไหม คลิปนี้ครับ พี่ใหญ่จะมาค้นคำตอบให้นะครับว่า ทุนประกันที่เหมาะสมที่แต่ละคนจะต้องทำนะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ ก่อนไปต่อนะครับ ฝากกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่าทุนประกันชีวิต นั่นก็หมายถึงว่า เราเอาชีวิตของเราเป็นตัวประกัน ถ้าชีวิตของเราหมวยมรณาไปไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ผู้รับประกันหรือว่าบริษัทประกันนะฮะ ก็จะจ่ายเงินก้อนหนึ่ง ก้อนที่เราทำไว้เนี่ย ก็คือทุนประกันตัวเนี้ยให้กับคนที่อยู่ข้างหลังหรือว่าคนที่คุณรัก อันนี้คือคอนเซปต์ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าและเงินก้อนนี้ล่ะ มันควรจะเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูต่อครับว่าเราใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่อย่างเงี้ยฮะ เรามามองถึงว่ารายจ่ายก่อน รายจ่ายของเราในครอบครัว เรามีรายจ่ายอะไรบ้าง เรามีรายจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถ หรือผ่อนบ้านผ่อนรถมีไหม อาหารการกินในแต่ละวันเป็นยังไงนะครับคู่ชีวิตทำงานหรือเปล่า ถ้าคู่ชีวิตทำงานก็เป็นการแบ่งเบาภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายกันก็ดี มีลูกไหม ลูกเรียนอยู่หรือเปล่า ค่าใช้จ่ายในการศึกษาลูกเป็นยังไงบ้าง บางคนจะต้องส่งให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดด้วย เป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้หลายคนอาจลืมคิดถึง หลายคนอาจจะจ่ายไปโดยไม่ได้จด วันนี้ครับ พี่ใหญ่จะมาเชิญชวนให้ทุกคนจด list รายการรายจ่ายต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมานะครับ อาจจะจ่ายเป็นรายวัน ลองคูณเป็นเดือนดูซิ ลองคูณทั้งปีดูซิว่ารายจ่ายแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูกันนะครับว่าไอ้รายจ่ายแต่ละตัวที่คุณมี จะมีผลกระทบอะไรไหม ถ้าวันใดวันหนึ่งในอนาคตที่คุณไม่อยู่แล้ว คนที่อยู่ข้างหลัง คนที่คุณรัก เขาจะสามารถจ่ายเงินต่างๆ เหล่านี้ได้ไหม ถ้าคุณคิดว่าคนที่อยู่ข้างหลัง เขาไม่สามารถที่จะจ่ายได้ เขายังต้องพึ่งพิงรายได้ส่วนนี้ที่คุณยังช่วยจ่ายอยู่ในปัจจุบัน นั่นแหละครับ เป็นยอดเงินที่คุณจะต้องเอามาคำนวณ เป็นทุนชีวิตของคุณ เป็นคุณค่าของชีวิตของคุณ หรืออีกคำหนึ่งนะครับที่พี่ใหญ่ชอบเหมือนกันครับ เป็นเงินค่าความสามารถที่คุณจะตีออกมาให้เป็นทุนชีวิตของคุณ และทุนตัวนี้แหละที่คุณจะต้องเอาไปทำประกัน ในปีปีหนึ่งถ้าเขาจะอยู่ได้ เขาจะต้องมีเงินประมาณ 350,000 บาท คราวนี้ณวันที่คุณไม่อยู่ คุณอยากจะให้เขาอยู่อย่างไม่เครียดไปอีกกี่ปีละครับ สัก1ปี ถ้า1ปีคุณก็ทำทุนคุณค่าความสามารถชีวิตของคุณ 350,000 ได้เลย แต่ถ้าคุณคิดว่าสัก2ปีน่ะเขายังต้องปรับตัว เขายังต้องหางานจากคนไม่เคยทำงาน เขาอาจจะต้องปรับตัวหางาน ท่านให้สัก2ปีดีไหม ถ้า2ปีก็คือ 700,000 ถ้า3ปีก็คือล้านกว่าๆถ้า4ปีก็สักล้านเท่าไหร่ฮะ 1.3 ล้าน 5ปีก็สัก1.5 ล้านจะเอาตัวเลขไหน คราวนี้ขึ้นอยู่กับว่า คุณอยากจะให้เขาได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่เครียดกับชีวิตในช่วงที่คุณไม่อยู่เนี่ยไปอีกสักกี่ปีแล้วครับ สมมุติว่าไปแบบสบายๆ5ปี 5 ปี ปีหนึ่ง350,000ผมตีสัก 300,000ละกันจะได้คูณเร็วขึ้น 5 35 ก็คือ1.5 ล้านนั่นก็แสดงว่าคุณก็จะต้องทำทุนชีวิตของคุณที่ 1.5 ล้านบาท เพื่อที่คู่ชีวิตของคุณจะได้อยู่อย่างไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่เครียดเรื่องการเงิน และจะได้ค่อยๆใช้ชีวิตในการทำมาหากินจัดการเรื่องบ้านเรื่องรถ หรือว่าเรื่องลูก หรือว่าเรื่องชีวิตของตัวเองได้อย่างไม่ขลุกขลักด้วยเงินก้อนค่าความสามารถที่คุณได้ทิ้งไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นวิธีคิดวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณคิดแล้วก็คุณจะได้ไม่ถูกใครมาหลอกนะครับว่าจะต้องทำทุนชีวิตแค่นี้ อาจจะน้อยเกินไป หรือทำทุนชีวิตที่เยอะประมาณนี้ ซึ่งอาจจะมากเกินไป และสุดท้ายคุณจ่ายเบี้ยต่อเดือนต่อปีไม่ไหว คุณก็จะทิ้งเล่มประกันตัวนี้ไป ซึ่งก็น่าเสียดาย แต่ถ้าน้อยไปมันก็ไม่พอ แต่ถ้ามากไปแนวโน้มที่เราจะจ่ายไม่ไหว มันก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่พอดีก็คือความเหมาะสม และสิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องคำนวณคิดได้ด้วยตัวของคุณเองครับ และนี่คือหนึ่งในวิธีคิดที่พี่ใหญ่อยากจะมาบอกครับ